อ่า
อันนี้เนาะ
ทำให้เสร็จนะคะ ทำไมทำไมหนูหั่นตอนหนาจังเลยล่ะ
ทำไมอ่ะ
ป้าบอกว่าให้หั่นบางๆ
ป้ายังไม่บอกเลย
หั่นหนามันไม่สุก
ไม่เป็นไร เรากิน
บรรยายน้ำเดียว
นี่ไง พับอย่างนี้นะคะแล้วก็พับด้าน แตะน้ำ
แต่หลายเติมแน่นจังสิอยู่
ดู
โอ้ยยุงกัด
แตะน้ำเสร็จแล้วค่ะ
เออหลายเมนูมื้อนี้
ใช้แหละบอกพริก
โอเคอยู่ในตู้เย็น
จ้ากะทิทอดเจียวแล้วจ้า
อ้าวใส่น้ำมัน กดหรือยัง
กดแล้ว
เอาเกี่ยวมาอ๋อมันบ่ทันได้ฮ้อนง่าย
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะทอดทีละสองตัวก็พอ
อ้าว
มันเปลียงน้ำมัน เดี๋ยวเราโดนด่า แมนบอเอา
แม่แม่
เราจะทอดทีละสองตัวก็พอ เอาใส่หน่อยๆเด้อน้ำมันบ่หลาย สามตัว มันบ่สว่างบ่แจ้งเห็นบ่คือบ่หลอดไฟมาใส่อีก
อืม
บ่ใส่หมายถึงว่าเอาดอกหลอดไฟมาติดถาวร
ยามาเด็ดแถม
เอา เอาทำยังไงเนี่ยพากก่อนสิ
เราก็ทำให้มันเหลียงเหลียง
ทายแบบว่าเซฟหลายคนทายอะเซฟสี่คน
พอแล้ว
แก้วมึงเห็นอีกเด้อกินก็บ่พอเด้
อ่ะพ่อแล้วก็พ่อจ้ะ
อ่านเห็ดที่ล่ะ
ไอเจกินเมดก่อนได้เนี่ย
จะเฮ็ดอันนี้นะกล่องเนี่ยพึ่ง
เอาถ้วยมาห้องไอเตีย น้ำมันมันหยด
เอ๊ะจะค่อยๆตก
พริกพริก นี่ปูอัด
นี่คือเกี่ยวแล้วจ้า
เห็นแล้วพร้อมกินชิมดูมันอร่อยไหม
แสบบ่แสบก็แสบตัวเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดสิเฮ็ดแนวใด
จิ้มน้ำจิ้ม ฟังเสียงด้วย
กรอบป่ะ
อื้อหือ
แซ่บยำคือหมา
ให้เขาเจ้าเมืองหนานำติล่ะมันแสบปานใด
ยำคือหมา
งำก่อน อื
ให้เขาเจ้าเมืองหนานะมันแสบปานใดเจ้าของเฮ็ดเอง
ม อื้อหื อ โอ้ยไม่ลอง